เขารู้สึกว่าเตาไม่ตรงปะเตาตรงไหม ทำอะไรอีกแล้ว
ทำไม
ทำอะไรอีกแล้ว อุ้ยน้องจะไม่แล้วอ่ะ เขาคีบไม่ได้อ่ะ
เจ๊
ไม่ต้องมาเจเลยนะ
เจ๊จะเลี้ยงใช่ไหม
ว่าเขาคีบก็ได้ ใครจะเลี้ยงพูดใหม่
โอเคครับก็สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมก็มากับพี่สาวนะครับ วันนี้พี่สาวพามากินเนื้อย่างนะครับ ส่ง mini heart ให้นึงพี่สาว
พี่สาว
อืม
สาว
<laughs> ตัดมาสภาพที่ผมนะตอนนี้ สภาพยังไม่เปลี่ยนชุดนักเรียนเลยนะครับ นี่นะ เออก็นั่นแหละ เหมือนเหมือนพี่กับน้องมากินเนื้อย่างครับ
อืมอืม
โอเคครับพี่
แล้วเขาถามจริงๆถามจริงๆนะเนี่ย
อะไร อะไร
ไม่ถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่า
เออถ้าสมมติว่า
เอาจะมาถ่ายอะไร
เอาไม่ เอาก็สมมติว่า
ไม่ ถ้าเขาถ้าเขาไม่ถ้าถ้าตัวเองเอาตัวเองเอาชื่อเขาหรือว่าเอาชื่อตัวเอง
เอาชื่อเขา
อ่ะแล้วเขาก็เอาชื่อเขาเหรอ
เอาชื่อส้มจีนก็ได้
หมายถึงตัวเองจะเอาชื่อเขาหรือว่าเอาชื่อตัว
เอาชื่อส้มจีน
เอาเหรอ เขาถามไม่เฉยแล้วไม่รู้เออ ไม่รู้ อืมมันไม่มีสิทธิ์
พี่กับน้องมากินเนื้อย่างนะครับ
นางถามไม่จบเนาะ
ไม่
ถ่ายอยู่
เอาเอาอะไรมาให้
เอาให้เนี่ยนี่เอาไหม
เอาอะไร
เอาชื่อเขาหรือว่าเอาชื่อตัวเอง
เอาเอาชื่อส้มจีน
เหรอ
มันคืออะไร
จริงเหรอ ไม่บอก
ย้อนหลังวาเลนไทน์
เออย้อนหลังวาเลนไทน์ไม่ไงสั่งสั่งของไม่ทันอ่ะสั่งต้องตอนวันเสาร์เพิ่งนึกออกเออวันจันทร์วันวาเลนไทน์
ถือโอกาสเรื่องเดียวกันกินเนื้อย่าง
อ่ะให้
มันคืออะไรวะ
ไม่รู้
มันคืออะไรหัน
ถ้าให้เราจะใส่ไหม
มันคืออะไร
ให้เรา
ข้อมือ สร้อย
ทำไมรู้
ข้อมือ
อืม
ข้อมือ
เออ
เอ้ยอ่าใส่ใส่ใส่
ยังไม่เห็นเลยนะคืออะไรเอาชื่อเอาชื่อใคร
เออ เอาชื่อส้มจีน
อ๋อแต่ว่ามันก็ไม่ได้เขียนว่าส้มจีนนะ
ตัวเอส
เออ S แล้วก็ตัว
เลย
G เอาชื่อเขาเหรอ
แล้วของเขาเราเป็นตัวเอสเฉย
เนี่ย
ๆโอ้ เอามาใส่ดิ
น่ารักเหรอ เป็นสีดำ
ใส่อีก
มามือมา
อืมเขินจังเลยอ่ะ
เจอเหรอ อ่ะอย่ามาทำตัวเป็นคน
เกิน
มาเร็วใส่ให้
เอ๊ะ <laughs> จะลองกิน
มาเร็วจะใส่ให้
อะไรมาใส่ใส่
มา
เฮ้ยพี่ซื้อให้ว่ะทุกคน
ห่วย
ก็ดูเอาละกัน
ไหมเดี๋ยวมานี่นี่
<laughs> มันคืออะไร
นี่ไงชื่อเห็นปะ
อ้าวเหรอมันมีชื่อเลยเหรอ
เขาให้เขาสลักให้
อ้าวเหรอ
สลักไหม เนี่ยเขาก็เขาก็ซื้อมาของเขาแหละแต่ว่าไม่มีใครซื้อ
นั่นนั่นนั่น
ไง เอาใส่ให้หน่อย
<laughs> อารมณ์ทำไมไม่บอกให้เปลี่ยนชุดนักเรียนเฮ้ย
ใครจะ
เกิน
เร็วๆ
อ่ะถ่ายให้หน่อย
เอา ให้หาเห็นหน้าไหม
อืม เอ่อทุกคนครับ และนี่ก็เป็นคลิปแรกนะครับ
คลิปแรกอะไร
ที่เรามา กินเนื้อย่างกับพี่สาว
โอ้ยังจะมาพี่สาวอีก
<laughs> ล้อเล่น
แกะยังไง
มันถอดยังไงอ่ะ
เธอถอดแบบนั้นแหละ
มันหมุนยังไง
หมุนออกดึงออกเลย
แบบนี้เหรอ
เออ ตาใส
โอ้ย
โอ้ยมันไม่ใช่เชือกสายสิญจน์เอามาใส่
เออเอาเอาโอเคโอเค
อ่า หมุนใส่เลย
<laughs> เอาหมุนเหรอ
ไม่ได้หมุนเออนั่นแหละ
โอเค
เออเห็นไหมคู่กันแล้วเอาขึ้นมาดูเห็นไหมเออคู่กันแล้ว
อันนี้อันนี้ อะไร
ไม่ได้ปิดเลย
จุด
อืม เปลี่ยนชุดแล้วก็เอาใหม่ เอาเลยนะ นะ สวยปะ
อืม
น่ารักจังเลย
ก็นั่นแหละครับทุกคน
ใส่ทุกวันนะแต่ว่าอย่าใส่อาบน้ำนะเพราะว่าตัวนี้มันไม่กันน้ำ
ฟีลแบบ อืมอารมณ์แบบว่า มากับพี่สาวนะครับ อืม เขาบอกว่า ย้อนหลังวันวาเลนไทน์ว่าซ่า โอ้ ขนขนจมูกขนจมูก ส้มจีน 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 พี่ครับเรากลับบ้านได้ยังครับ ฮะ พี่ครับน้องอยากกลับบ้านแล้วครับ เอ้าพี่ไม่บอกเลยอะทุกคนก็ดูเอาละกัน
ครับทุกคนซึ่งแน่นอนว่า ตอนหัวค่ำเราก็ไปกิน เนื้อย่างกับส้มจีนเนาะแล้วเขาก็ เซอร์ไพรส์วาเลนไทน์ย้อนหลังเนาะ อืม ก็นั่นแหละครับ ก็นี่อ่ะ หน้าใส่ฟิลเตอร์เนาะ ก็ถึงดูดีหน่อย แต่กี้ก็ หน้าสดเลยอ่ะ แถมชุดนักเรียนก็ ไม่ได้ ไม่ได้เปลี่ยนอ่ะ อืม แต่สุดท้ายนี้ก็ ขอบคุณมากๆเลยละกันเนาะ ส้มจีน ขอบคุณสำหรับ วาเลนไทน์ย้อนหลัง อืม ขอโทษที่ไม่ได้ใส่เสื้อนะครับทุกคน เออ โอเค ไม่เขินละ เออ ขอบคุณมากๆเลยนะ Happy Valentine Day นะ ย้อนหลัง กี่วันแล้วเนี่ย วันนี้ก็วันที่สิบเจ็ดละ อืม พรุ่งนี้ลงคลิปก็วันที่สิบแปดกุมภานะ โอเคนะครับ ทุกคนก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะนะครับ แล้วก็เราจะ ผมจะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะกันเนาะ อืม เมื่อกี้กลายเป็นผีนะ เดี๋ยวนี้เป็นคนขึ้นมาหน่อย โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ